ประชาชนเห็นรถบรรทุกรถอุปกรณ์มาก็เข้าใจว่าเป็นรถดับเพลิงแต่จริงๆแล้วมันเป็นรถอุปกรณ์นะครับเรามีน้ำ standby อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วครับชุดผจญเพลิง ได้ไม่เกิน1นาทีครึ่งเพื่อ นำรถออกภายใน4นาทีและไม่เกิน8นาทีรถจะต้องถึงที่เกิดเหตุ
แต่คือมันไหม้นั่นนะ เนี่ยคือมันไหม้อ่ะ
ครับตอนนี้เกิดการลุกไหม้ขึ้นที่สายไฟนะครับตอนนี้โคมลุกไหม้ นะครับแล้วเกิดนะครับไหม้ที่สายไฟนะครับแล้วมีการ spark นะครับ แล้วนะครับ ผู้เคมีครับในการฉีดในการระงับเหตุ นะครับเมื่อนะครับสถานการณ์นะครับไม่สามารถระงับเหตุได้การคือ เปลวไฟนะครับสะเก็ดไฟนะครับลอยไปติดรถยนต์นะครับลอยติดรถยนต์นะครับ
ฮัลโหล
ตอนนี้รถยนต์เกิดการลุกไหม้ขึ้นมานะฮะ
ไฟไหม้ที่นะครับเจดีย์ขาวนะครับ มันโคมลอยมันตกใส่ประเดี๋ยวมันลุกลามไปที่รถแล้วครับ ขอรถดับเพลิงมาไวๆนะครับเออ
อินทรอนเจริญงามสอง อินทรอนคงคาเจริญงามสอง ส่วนจำนวนรถยนต์ที่จอดอยู่ด้านใต้ ลุกลามไหม้ไป
ครับขณะนี้นะครับทางงานศูนย์199ได้แจ้งไปยังหน่วย
วอสองไป กรุงเทพเจริญงามสอง สอง กรุงเทพจัดรถบรรทุกน้ำสนับสนุนรถของ
ซึ่งขณะนี้รถบรรทุกจะลามไปยังร้านที่ขายวัตถุเคมีนะครับซึ่งทางขวามือถ้าเราเห็นนะครับเราจะเห็นทางตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลัง
ทีมงาน
โดยจะมีหัวหน้าชุดนะครับที่อยู่ตรงกลางหัวหน้าชุดคอยประสานงานและสั่งการลูกน้องและถ้าเกิดไม่สามารถควบคุมได้ก็จะ ขอการสนับสนุนทางวิทยุสื่อสารไปยัง
ข้าพเจ้าก่อนและโครงการสองสนับสนุน
ศูนย์วิทยุสื่อสาร199 ครับซึ่งรถคันนี้สามารถผจญเพลิงเข้าไปแทนตัวเจ้าหน้าที่ได้ยังจุดเกิดเหตุโดยการบังคับโดยรีโมทระยะไกลนะครับ
ทีมงานรับแจ้งจาก ผู้บริการแบบขอ รับแจ้งจากที่เกิดเหตุเนี่ยตอนนี้มีผู้ประสบภัยแบบขอ กู้ภัยเอราวัณเหมือนกู้ภัยเอราวัณ
ครับซึ่งขณะนี้ครับผู้ช่วยหัวหน้างานป้องกันได้มาถึงที่เกิดเหตุและ ไป บัญชาการยังจุดเกิดเหตุนะครับได้ขอกำลังทาง หน่วยงานข้างเคียงคือการท่าอากาศยาน และ กองบิน 41 นำรถอุปกรณ์เข้ามาสนับสนุนยังจุดเกิดเหตุนะครับ
ติดต่อเรื่อง ร้านขายสารเคมีแบบมีสารเคมีและ เชื้อเพลิงมีคนติด
ขณะนี้ครับทางการท่าอากาศยานและบิน 41 ได้เข้ามาช่วยเหลือนะครับ ครับตอนนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ช้างเผือกในพื้นที่ กลุ่มงานจราจรจังหวัดเชียงใหม่นะครับได้นำกำลังมาถึงที่เกิดเหตุเพื่อตั้งจุดบัญชาการ ที่เข้ามาดูแล เรื่องประชาชนนะครับทางกลุ่มงานจราจรได้เข้ามารายงานซึ่งมีเครื่องสูบน้ำเพื่อมาดีเลน้ำนะครับสูบน้ำจากลำน้ำชีเข้ามาสนับสนุนยังรถดับเพลิงส่วนต่างๆครับ แต่ตอนนี้เราต้องขนย้ายผู้ได้รับบาดเจ็บออกจากพื้นที่ก่อนครับก่อนที่เราจะทำการดับ ซึ่งตอนนี้นะครับเราทางทีมคัดกรองผู้ได้รับบาดเจ็บโดยมีรถพยาบาลเข้ามาเตรียมพร้อมที่จะทำการเคลื่อนย้ายผู้ได้รับบาดเจ็บไปยังโรงพยาบาล ครับเลยแจ้งสื่อมวลชนนะครับตอนนี้ถ้าเราดูไปยังลำน้ำปิงนะครับจะมีเรือท้องแบนมาสนับสนุนโดยมีเครื่องดีเลน้ำนะครับนำน้ำเข้ามาสนับสนุนเราสามารถมีน้ำใช้ได้ตลอดเวลาครับ ไฟดีซึ่งไม่สามารถนำน้ำดับได้จะต้องทำการคุมเพื่อไม่ให้การติดต่อลุกลามไปทางอื่นการติดต่อลุกลามมีอยู่ทั้งหมดอยู่3ประเภทนะครับคือการนำพาความร้อนการนำความร้อนอย่างที่ผมบอกนะครับมันใช้ลมและใช้ละอองน้ำตีโฟมเข้าไปดับนะครับซึ่งตอนนี้เรารอหัวหน้าชุด เรารอเจ้าหัวหน้าชุดสั่งการนะครับ การระวังเหตุนะครับไม่ให้เพลิงเกิดการลุกไหม้ทางทีมหน่วยแพทย์ก็จะทำการคัดกรองนะครับช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บ และจะมารายงานยังจุดบัญชาการ นำพาละอองฝอยของโฟมเข้าไปยังจุดต่างๆที่อยู่เส้น ซึ่งตอนนี้ได้รับรายงานจาก ผู้ช่วยหัวหน้างานป้องกันนะครับอยู่5ท่านนะครับได้ส่งต่อให้กับทีมแพทย์ และได้รับรายงานว่ามีเคสหนักหรือเคสแดงจำนวน1ท่านนะครับซึ่งเคมีโฟมตัวนี้จะมีหน้าที่ในการเข้าไป คุมด้านหน้าของไฟนะ เพราะน้ำมันเบากว่าน้ำนะครับโฟมจะเข้าไปปกคลุมด้านหน้าของไฟเป็นแค่ โฟมที่เราผลิตขึ้นมาไม่เป็นอันตรายกับ สิ่งแวดล้อมนะครับ ครับตอนนี้ทางผู้ช่วยหัวหน้างานนะครับได้มองแล้วว่าเหตุเริ่มสงบแล้วนะครับก็จะสั่งการให้ นำชุดผจญเพลิงเข้าไปตรวจสอบและระงับเหตุให้สงบนะครับ โดยใช้คนเข้าไประงับเหตุ นะครับใช้น้ำใช้คนเข้าไประงับเหตุนะครับ เพื่อตรวจสอบ หาสาเหตุร่วมกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจต่อไปนะครับ
การติดต่อลุกลามนะครับของสารเคมีนะครับจุดวาบไฟ ตอนนี้สถานการณ์ เจ้าที่นะครับเข้าเคลียร์พื้นที่นะในที่เกิดเหตุ
ตอนนี้ทางทีมของชุดผจญเพลิง ที่มีหัวฉีดแต่ละหัวฉีดนะครับเข้าไปตรวจสอบพื้นที่และเข้าไประงับเหตุเพื่อให้ดับสนิทจริงๆนะครับและเข้าไปตรวจสอบหาสาเหตุร่วมกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจที่อยู่ในเขตพื้นที่ของแต่ละที่นะครับ ยุ199ได้รับแจ้งจากประชาชนว่ามีเหตุผู้ประสบภัยทางน้ำหรือคนตกน้ำนะครับทางนี้ทางหัวหน้างานป้องกันได้ประสานงานให้หน่วยกู้ภัยลำซึ่งเรือตัวนี้เป็นเรือเร็วนะฮะ สามารถช่วยเหลือผู้ประสบภัยและมีอุปกรณ์ วิ่งเข้ามาเพื่อตรวจสอบหา กรณีที่มีผู้ขอความช่วยเหลือทางน้ำนะครับหรือผู้จมลงไปในน้ำหรือผู้ประสบภัยทางน้ำนะครับ ถ้าลองสังเกตดูครับออกไปด้านข้างเพราะป้องกันสิ่งต่างๆนะครับอย่างเช่นใบเรือที่จะไปตีกับผู้ประสบภัยนะครับเห็นไหมครับที่เรากำลัง นำวางลงมาด้านล่างนี้คือแท่งนะครับสำหรับลงไปช่วยผู้ประสบภัยนะซึ่งผู้ประสบภัยเนี่ยได้ลงไปช่วยเพื่อนนะครับแต่ไม่สามารถหาเพื่อนได้ผู้ที่แจ้งคือผู้ที่อยู่บนฝั่งนะครับเห็นก็เลยแจ้งเราก็เลยนำเรือเข้ามาช่วยเหลือผู้ประสบภัย และตอนนี้นะครับทางผู้ประสบภัยที่เรือได้เข้าไปช่วยเหลือได้แจ้งกับเจ้าหน้าที่ว่าได้มาค้นหาเพื่อนและเพื่อนได้จมหายไปนะครับ
ต่อชุดมาแล้วครับ ก็ผมช่วยมาได้ครับจมน้ำครับเดี๋ยวเนี่ย
อ๋อครับตอนนี้นะครับ ได้รับแจ้งจากผู้ประสบภัยมาแจ้งกับเจ้าหน้าที่บนเรือนะครับว่าเพื่อนได้หายไปหนึ่งคนนะครับทางเจ้าหน้าที่ได้ประสานงานไปยังส่วนด้านท้ายที่ตามมานะครับอันนั้นจะเป็นเรือที่ วนเพื่อทำการ safe zone นะฮะยังจุดเกิดเหตุเพราะเราป้องกันเรือที่จะวิ่งไปวิ่งมาเรือชาวบ้านนะครับที่วิ่งไปวิ่งมาเกรงจะเข้ามาทำอันตรายกับ เจ้าหน้าที่กำลังค้นหาถ้าลองสังเกตเรือด้านหลังนะครับกำลังวนนะครับ กำลังวนเพื่อทำจุด safe zone และถ้าเราดูตรงนี้นะครับเราจะฟังจากผู้ที่ไปช่วยเหลือเพื่อนนะครับว่าจุดตกตรงไหน การลงค้นหานะครับ จะมีหัวหน้าทีมที่อยู่บนเรือจะแจ้งให้กับหัวหน้าชุด อยู่ตลอดเวลาว่าเจ้าหน้าที่ลงไปกี่คน นะครับ แล้วจะดำ เราดูเรือที่กำลังช่วยเหลือ แล้วเรามองไปทางด้านขวาทางสะพานนะครับ เราก็จะเห็นเรือที่มาทำ safe zone นะครับ เรือลำนั้นจะเป็นเรือที่เอาไว้ป้องกันไม่ให้เรือภายนอกนะครับ เข้ามาเรียบร้อยนะครับ เราก็จะจัดเรืออีกหนึ่งลำ ไม่ใช่เรือที่เป็นเรือที่ขนเจ้าหน้าที่ประดาน้ำไปนะครับ เรือลำนี้จะมีหน้าที่คอยไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำนะครับ โดยสังเกตเราจะ ซึ่งผู้ประสบภัยเราไม่สามารถบอกว่าเสียชีวิตนะครับ ผู้ที่จะบอกได้คือแพทย์เท่านั้นนะ เราจะต้องช่วยเหลือเหมือนกับผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ ถ้าลองสังเกตดูนะครับ การนำผู้ประสบภัยขึ้นเรือไม่ใช่ยกขึ้นนะครับ เราจะนำบอร์ดหรือเปลนะครับ ลงไปช่วยเหลือ และลองสังเกตเรือที่อยู่ด้านหลังอีกสองลำนะครับ จะเป็นเรือที่คอยคุ้มกัน คอยคุ้มกันไม่ให้เรืออื่นเข้ามาในช่วงนี้นะครับ ขณะนี้ถ้ามองไปทางขวามือนะครับ เราก็จะเห็นทีมแพทย์นะครับ เตรียมตัวที่จะมาช่วยเหลือแล้วนะครับ ข้อดีของเรือรุ่นนี้ที่ของเทศบาลนครเชียงใหม่เรานะครับ จะมีตัวแท่นยึดอยู่ด้านล่างนะครับ แท่นเปิดเพื่อที่จะสามารถช่วยผู้ ขอนำผู้ประสบภัยขึ้นมานะครับ แล้วจะได้นำขึ้นไปส่งที่เต็นท์ปฐมพยาบาล และนำส่งต่อต่อไปนะครับ โดยทางหัวหน้าทีมแพทย์จะเข้าทำการประเมินนะครับ ทีมเราขึ้นเรือ